วันนี้ก็มาพบกันอีกวันหนึ่งนะครับค่ายมวยเกียรติสมชัย อยู่ในพื้นที่ของท่าเทียบเรือประมงสตูลนะครับ ก็ ค่ายนี้ก็ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สี่สิบสาม นะครับก็ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ได้มา ถ่ายทำ เพื่อต้องการอยากให้ดูกันว่า ค่ายมวยนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ ก็จริงๆแล้ววันนี้น้องบัส ก็เข้ามาอยู่ในสังกัดของค่ายมวยเกียรติสมชัยนะครับ ก็คิดว่าเราก็เรียนกันนะครับเรียนศิลปะการต่อสู้ หนึ่งเราได้ออกกำลังกายสองก็ได้มีวิชาวิชาความรู้เพื่อจะเอาไปป้องกันตัว นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่วันนี้เราต้อง พยายามหาที่เรียนนะครับ ตรงไหนที่มีคนสอนเราก็พยายามจะแสวงหานะครับเดี๋ยวก็จะให้ข้อมูล กับน้องบัสเดี๋ยวน้องบัสคุยอะไรหน่อยครับ
ครับ สถานที่ตรงนี้นะครับก็คือ ที่มาเมื่อก่อนก็คือ เป็นดูนก
ดูนกเอ่อ
ทางแรกคือดูนก
อ่าครับ
แต่มาตรงข้ามอีกนิดนึงออกมาด้านนอกอีกนิดนึงเป็นค่ายมวย
ค่ายมวย
นะครับและใครที่จะ ชอบ หรือว่าอยู่ในแวกในแวกในละแวกสตูลนะครับ
ครับ
มาได้ที่นี่เลย
ครับเดี๋ยวถ้างั้นก็เราจะให้เรียนขั้นตอนแรกก็คือให้ดูการกระโดดล้อของค่ายมวยนี้ก่อนนะครับเริ่มต้นด้วยกับการวิ่งก่อนแล้วก็มาโดดกระโดดล้อนะครับ
โดดล้อ
แล้วเราก็จะมีการ นับเป็นยกนะครับ การนับเป็นยกก็คือ หนึ่งสองสามหนึ่งนะครับ หนึ่งสองสามสอง อ่าฝึกกำลังขาไว้นะครับ ฝึกกำลังขา แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเรียนมวยสากลเนี่ย ก็ถือว่าเราใช้เป็น footwork นะครับ การเข้าออกได้อย่างรวดเร็ว นี่ก็ได้ กำลังขากำลังแขนนะครับ ปกติแล้วค่ายมวยเกียรติธงชัยจะมีเด็กมาเรียนวันหนึ่ง ไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนนะครับแต่ว่าด้วย เกิดปัญหาในเรื่องของ โควิดนี่แหละนะครับ ต่างคนก็ได้หยุดไปนะครับ เอาน้องวัด คุยไปด้วยโดดไปด้วยแม่ไหมนี่ ร่างเขาดีขึ้นแล้ว
การการ พอวิ่งเสร็จนะครับมาโดดล้อพอโดดล้อเสร็จเรามีการ ยืดเส้นยืดสายแล้วก็ก่อนที่จะไป ต่อยมวยจริงนะครับ ก็ดูดแบบนี้ไปวันวันละหนึ่งร้อยครั้ง นะครับ ร้อยครั้งนะครับ สามวันนะครับ นะครับสามวันร้อยครั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่วันร้อยครั้งเหรอ
นะครับ
สามวันได้ร้อยครั้ง
นะครับสามวันได้เลยครั้ง
นะครับ
นะครับวันละร้อยนะครับ
อ่า ผู้ใดสนใจนะครับอยากจะมา ร่วมสนุกกันนะครับขอเชิญมาที่ค่ายมวยนี้ได้เลยนะครับ มาออกกำลังกายด้วยกัน เดินด้วยกันวิ่งด้วยกันนะครับแล้วก็มาเรียน ศิลปะป้องกันตัว นะครับค่ายมวยเกียรติธงชัยยินดีต้อนรับ ผู้ใดสนใจก็สมัครมาได้เลยครับ ติดต่อกับน้องบัสก็ได้
ครับ นั่นก็คือ แบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวหลังจากดูแล้วติด เราจะมาดูการ เตะกระสอบ นะครับเตะกระสอบ เดี๋ยวจะให้
นักมวยหญิง
นักมวยหญิง
ยามิละ
ยามิละสอนเอ่อ
เออ
จูให้ดูนะครับ
เดี๋ยวไปรับช่วยก็หน่อย เอาเริ่มครับตีป้อง
ขณะนี้เราจะเริ่มกันขั้นตอนแรกนะครับ
ครับ
ในการ ยืนการ์ดถ้าเกิดว่าเราถนัดเท้าขวา
ยิงกัน
เราจะเอาเท้าซ้ายอยู่ด้านหน้า แล้วก็เริ่มที่หมัดแรกหมัดเย็บนะครับ เย็บหนึ่ง ดูวิธีการยืนนะครับ ตั้งตั้งจังหวะนิดนึงเย็บหนึ่ง เย็บสอง ยกไป เย็บสามแล้วก็ชกนะครับ หนึ่ง ดูเท้านะครับดูแขนนะครับ หนึ่ง ดูนะครับ
ร่างไปไหนแล้ว
แล้วก็หมัดท่าที่สองคือหมัดฮุกนะครับ วิธีการฮุบหมัดหน้านะครับ ฮุบ ฮุบแขนตั้งฉากนะครับ ดูแขนนะครับ แล้วก็ฮุบหมัดขวานะครับ หนึ่ง ฮุบ ดูเท้านะครับดูแขน โอเคครับ ต่อไปหมัดที่สามนะครับ หมัดอัปเปอร์คัต ดูนะครับ อัปเปอร์คัตหมัดหน้านะครับ อัพ อัพ ต่อไปอัปเปอร์คัตหมัดขวานะครับ อัพ อัพ
เดี๋ยวยังได้ด้วย No no
ต่อไป
เดี๋ยวน้องบัสก็ได้เออ
ศอกนะครับ ต่อไป เท้านะครับ ขั้นตอนแรกคือ ยิงการ์ดก่อนนะครับ วิธีการเตะเท้าหน้า นับให้เป็นจังหวะนะครับ นับหนึ่ง สอง สาม เท้าหน้าเรากลับมาอยู่ที่เดิมนะครับ ดูใหม่นะครับ หนึ่ง สอง สาม พยายามจิบ สะโพกนิดนึงนะครับเวลาเตะ ดูนะครับ ต่อไป เตะท่าหลังนะครับ หนึ่ง สองไปวิธีการเตะนะครับ วิธีการเตะเท้าหน้านะครับ ตั้งการ์ด เตะ ดูจังหวะวิธีการเตะนะครับหนึ่ง สอง สาม ดูใหม่นะครับช้าๆนะครับ หนึ่ง เอาเท้าซ้ายอยู่ข้างหลังนะครับสะบัดขึ้นไป สอง แขนนี้ต้องสะบัดด้วยนะครับเวลาเตะสะโพกต้องบิดนะครับ ดูใหม่นะครับ หนึ่ง ดูนะครับ ต่อไปเตะเท้าหลังนะครับ ดูนะครับ หนึ่ง สอง พยายามเตะหน้าแข้งนะครับและสะโพกต้องสะบัดนะครับ ดูใหม่นะครับ ตั้งการ ดูนะครับ ต่อไปวิธีการถีบนะครับ การถีบเท้าหน้า ดูนะครับ หนึ่ง ดูใหม่นะครับ วิธีการถีบเท้าหน้า หนึ่ง เท้าขึ้น สอง สาม แขนข้างนี้จะสะบัดก็ได้ไม่ต้องสะบัดก็ได้นะครับ แล้วแต่คนถนัด ต่อไป ถีบเท้าหลังนะครับ ตั้งการ โยกนิดนึง ดูนะครับ พยายาม จิ้มให้โดนหน้าท้องเขานะครับ เอาให้แรงไปเลยนะครับ ดูนะครับ ถ้าเกิดว่า เอา advance ขึ้นนิดนึงก็ทีแบบนี้นะครับ แบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พยายามอย่าให้กระสอบหมุนนะครับ แบบเมื่อกี้นี่คือ วิธีการถีบที่ผิดนะครับ ดูใหม่นะครับ หนึ่ง สอง โอเคครับ ต่อไป เรามาเริ่มการเข่านะครับ การเข่าก็คือ
สบายใช่ไหมครับ
ดูนะครับ
เออตัวเช้าก็จะมาให้กับคน
วิธีการเสียบก่อนนะครับเสียบเข่าตรงนะครับ
อ่า
เสียบ ดูใหม่นะครับ เสียบ เสียบเข่าตรงนะครับ เสียบเข่าหลังนะครับต่อไปเสียบเข่าหน้านะครับ เสียบ เสียบ มาดูวิธีการล็อกเอานะครับ เอาเริ่ม ตั้งการ ดูหมัดเย็บเล็กนะครับหนึ่ง ดูดูใหม่นะครับหนึ่งหนึ่ง ดูหมัดหนึ่งสองสามนะครับเอาหนึ่งสองสาม เอา หนึ่งหนึ่งสอง อัพดูนะครับ ยืนไป กดไปหนึ่งซับไปหนึ่งซับไปปุ๊บ อัพคัด อัพ ดูนะครับ เอาไป ทิป ซับโอ้ย ทิป ซับโอ้ย เอา ดูวิธีการบังนะครับ
เดี๋ยวว่าต้องไปทำหน้าที่อะไรเนี่ยพอ
เอาบัง สับ
พอแสงแดดมันก็ต้องให้ข้าวหลุมข้าวหลาน
บัง สับ เอาบัง สับ <laughs>
ได้เหลือได้ก็ได้กันนะ
เอา หนึ่งสองสับสับ เอาเอาจริงไหม
ได้ได้อยู่ทางนั้นก็ได้กันนะ
หนึ่งสองสามสับสับสับ
ครับเอากันนะ
โอ้ย
ตอนเช้า
หนึ่งสอง
ขึ้นมารับของที่
สับสับปุ๊บ
นั่นก็น่า
ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บโอ้ยโดนไปดิครับ
เดินไปดีค่ะ
<laughs> โอ้ยเอาหนึ่งมาอัพไปดิโอ้ยอัพหนึ่งมา อัพไปดิโอ้ย โอ้ยทิป อัพอัพโอ้ย โดนไปดิครับ หนึ่งมา อัพไปดิโอ้ยหนึ่งมา อัพไปดิโอ้ย เอาหนึ่งสองมาซับซับเอาหนึ่งสองมาซับซับมา มา ดี โอ้ย มา ดีเจาะ มา มา
เนี่ยครับนักมวยหญิงค่ายมวยเกียรติธงชัยครับ
มา ดูนะครับ
เออ ดูการมวยครับดูการ
อย่าไปหาทำนะครับมีเมียแบบนี้นะครับ
<laughs> อย่าอย่าพูดนอกเรื่องนี้
<laughs>
ใช่ครับใช่ครับ
อย่าพูด
เอา
<laughs>
นอกเรื่อง
เบอร์สองมาอัพไปดิอัพไปดิโอ้ย
อ่านั่นแหละครับ
เบอร์สองมา ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
อ๊อบอ๊อบอ๊อบเอ้ย เอาบ้าง โอ้ย
อ่าเขาบอกสาวๆนะครับสนใจอยากจะมาเรียนมวยกับน้องยามิลานะครับ ก็ค่ายมวยเกียรติธงชัยเรายินดีนะครับเปิดรับ เพื่อจะได้มีความรู้ในเรื่องของศิลปะป้องกันตัวนะครับนี่ก็เก่งแล้วครับ เก่งแล้ว
บอกไว้นะครับ
ก็เริ่มเริ่มจะสอน
เตะแรงกว่าผู้ชายบางคนนะครับ
เตะแรงกว่าผู้ชายบางคนด้วยซ้ำครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่สาวประเภทสองก็หัดได้นะครับสาวประเภทสองหัดได้นะครับไม่มีแบบ
ครับหนึ่งสองมาซับซับ
ไม่ได้
ซับหนึ่งสองมาซับ โอ้ย เอาจิ้มมาเอาเลย ปุ๊บมา อัพไปเร็วโอ้ย เอาจิ้มมา ซับไปเร็วโอ้ยหนึ่งสองมา
เหมือนเด็กๆเลย
ไปหนึ่งสองสองมาเอ้าฮับฮับฮับโอ้ยเอาหนึ่งมา ฮับไปเร็วโอ้ย เอาเบิ้ลสามมาเอาฮับไปเร็วฮับไปเร็วฮับไปเร็วหนึ่งมาซับไปเร็วโอ้ยดี เสียไป เสียไปเอาแยบแยบแยบโอ้ย โอ้ยเอาแยบแยบวาดไปเร็วโอ้ย เอาทิป เอาทิป ทิป เอาทิปอัพโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอามา อัพไปเร็วโอ้ยเอามาอัพไปเร็วโอ้ยเอามา อัพอัพโอ้ย โอ้ย หนึ่งสองมาซับซับ ฮับฮับเฮ้ยดี ดี จับมา เข้าไปเลย เอาสิบมันมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้ย สิบมา
สิบมาก
เอาสิบมา หนึ่งเลย มา
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะซ้าย
นะนะครับ ตอนนี้ตอนนี้รู้ว่าเหนื่อยไม่เหนื่อยนะครับ ดูจากผู้หญิงได้เลยครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียง
อ้าว อ๋อลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผม